สวัสดีครับวันนี้ Lexus RX สี่ร้อยH นะครับ ติดตั้งชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่ดัดแปลงไม่เจาะตัวรถพร้อมระบบไฟ เจ็ด pin นะครับ หัวบอลตัวนี้เป็นขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ ขนาดมาตรฐานนะครับ สามารถใส่ rack จักรยานได้ใส่เทรลเลอร์ลากต่างๆได้นะครับ ใช้ลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ได้นะครับ พร้อมกับระบบไฟ เจ็ด pin แบบนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟหรี่ไฟเบรกนะครับ ตัวชุดลากเองสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ มีตาเกลียวให้นะครับ เวลาจะถอดเราแค่ดึงตรงนี้ออกนะครับ แล้วสามารถถอดเก็บได้นะครับ เมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับ ตัวชุดลากนะครับ จะซ่อนอยู่ด้านในนะครับ สามารถใส่ยางอะไหล่เดิมกลับไปได้นะครับ ตัวชุดลากก็จะยื่นออกมานอกตัวรถเล็กน้อยนะครับ แค่ส่วนที่ใช้งานเท่านั้นนะครับ โอเคครับลูกค้า หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ